เอากันได้แม่
สวัสดีค่ะอาต้อยค่ะ มันน่ะ คือบ่เห็นลูกหลา
เห็นนี่เด้
ลูกหลาต้องเอากล้องลงต่ำอีกนิดนึง
บ่นี่นั่นได้แล้วพอดีเลยเออ
ได้แล้วแมันบ่ เบิ่งเบิ่ง นี่บ่ได้เข้ามาบ่
ถ่าเด้อนี่ถ่าเด้อพี่น้อง
ถ้า เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เห็นปะเห็นปะ
ทัดมามาไลฟ์กลาได้เย็ดเกน
vijfhonderd kilometer rijden ik voor. Hier zie je het.
ชัดเย็ดเวลาชนเกนโฟแฮติพี่แมวฮัตติสู
En uh, ik heb me bijna weer.
ได้ยินเสียงบ่
แต่ว่านั้นมันบ่ได้เปิดอันนี้บ่ไม่ได้ บ่ได้เปิดอันนี้บ่
หืม ซิมมี่ฮะซิมมี่แม่ไลฟ์แล้วนะลูก ไม่ได้เปิดยังเปิดเตียงยัง ได้ยินบ่เดี๋ยว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วมันบ่ เปิดเปิดสั่งได้ได้ยังลูกหลานนะ
โอ้โหมันเปิดทางไว้ได้หม้องใดอ่ะ
เอาแล้ว
บ่เป็นหยังดอกเอาเอาเอา
บ่เป็นหยัง โอ้ยเอา
มีคนมาแล้วเนี่ย ไม่ต่อยวะ
แม่แม่แม่เอาเอารุดแล้วบัดนี้ มาเด้อเพื่อนๆผู้ใดยังผู้ใดตื่นหรือยังบ่ทันหลับนั่นเข้ามา
Nou, dinsdag had ik, maar ik heb eigenlijk ik heb nog een vierde gekregen.
เข้ามาจ้ะเข้ามา
Oh,
ยังค่ะเห็นบ่ เขาแล้วเนี่ย
พอได้ยังคะ
ของแม่เขาแล้ว
ลงไปก่อนแล้วมันนะ
<laughs> ของแม่เขาแล้วเดี๋ยวลูกเอิญลูกเอิญยังบ่ได้กลับไปเอิญหนูนาเลยบัดนี้
อันไหนแก้วนะแม่อันไหนแก้วไม่ต่อย
อันเนี้ยแหละของลูกหลา ของแม่อันเหลือเยอะ
แต่ว่าบ่ได้เปิด บ่ได้เปิดสั่งแม่ว่าเป็นยังไง อันนี้พิเศษไงพิเศษไง
เอ้า ก็เปิดได้เดี๋ยวแม่ก็ลงตำ
นะพิเศษได้เนี่ย
Nee, met een eerste.
ไอ้ยากลัวเห็นนะ
แม่กู
เอาหน่ะไปมา
ไอ้แตน
น้องแต่ใจอยู่นะ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ลูกแตนจ๋าจ้าเอ๋ไปเอิ้นพี่หนูหน้ามาจ้า
น้องแต่ ใจเอ๋นะ
จ้าเอ๋
น้องแตน
ลูกแตนสบายดีบ่
น้องแตนเขาได้กอดผู้บ่าวเลยด้าสิบอก
เพิ่นเพิ่น ลูกหลานไปเอาอย่างมานั่ง ไอ้แมวเจอฤทธิ์แล้วเมื่อวานจ้ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เป็นยังไง เจอหนองทิม เจอเจอหนองทิมเมื่อวานนี่
พี่แม่จ้าแม่จ้าจ้าแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอ้ย
สวัสดีจ้าน้องแตน
<laughs> โอ้ยเขากราบสามข้างกราบพระ แม่ลูกหลาแม่ก็พี่
เดี๋ยวแม่
ลูกหลาเอาอย่างมานั่งมันจะได้สูงให้แม่ไปหาอย่างมานั่งกันเอาเก้าอี้เก้าอี้เอาใกล้ๆก็ลูกหลามวนเด้อจ้ะลูกแตนมานี่เนาะ
เอาเก้าอี้กัน
แม่ก็มาบ้านไอ้แมวแทบทุกมือจ้ะโอ้ยมาหางานให้ไอ้แมวเฮ็ด
เอาไปตายนั่งนี่นั่งนี่ ไปตายนั่งนี่
อุ้ยแต่อุ้ยลูกหลาเตี้ยต้องนั่งสูง
เดี๋ยวแม่สินั่งหันไง
ลูกหลาเตี้ย
ไปตายนั่งนี่เอามา
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
ญาติกันได้เนี่ยญาติกันนั่ง
ญาติกันได้บัดนี้ คุณน่ะ
เออนี่เห็นบ่
พูด นี่เอออุ้ยเดี๋ยวขยับขยับหนึ่ง
มีแต่พูด มีแต่พูดหน่อยๆได้เบิ่งกาม
นี่จะพูดเลยนะ
เบิ่งกามแต่ละ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
Maar dan
อิจฉานะเธอ
อิ
Die oude zitten bij appartement, hè.
อิจฉา เชื่อ
เชื่อ
เชื่อไอ้แมวเจอผีทิมลิผีทิมผีทิมห้องห้องเว้งกันจีบมาขึ้น
อันน้องทิมเป็นห้องเพลงจีบสิว่าให้ฟังน้องแตนเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยนะ
บ่บ่ออกเลยมันบ่บ่บ่ออก
อาค่ะคุณแม่กิน
ค่ะเลี้ยงแตงไทยเลี้ยงดีดีลูกตาลสีนินท่าให้ฟังฝากคิดถึงน้องทีมแน่เดี๋ยวสิบอกให้กลับไปเนี่ยเมื่อคืนฮับน้องเด้ไปฮับผู้เดียวฮับน้องกลับบ้านอืมหนูหน้าไปใส่เนี่ย
เอามาคือ น้องทิมเบิ่งเหรอ
อืม
น้องทิมพี่แตนเข้ามา
ที่มี่ยังไม่ได้มาเนี่ย
Oh, oh, oh.
ที่มึงเล่นน้ำอยู่เดือนเมื่อกี้ลูกสะใภ้แม่เขาเขียนนั่นก็มาเธอโกหกฉันมาสัน
ไม่ได้โกหกกันไล่แล้ว
อืม อืม
In Amsterdam, gebied in Amsterdam.
เดี๋ยวออกไปเอิ่นก่อนเดี๋ยวออกไปเอิ่นก่อนอีก
ออกไปเอ้ย
ออกไปเอิ่นก่อน
น้องแตนบ่ได้เปิดสร้างได้เฮ็ดบ่เป็นแหม
เออถามน้องแตนน่ะเดี๋ยวได้ออกไปเอิ่นลูกก่อน
ลืมแหม
สอนแนวว่าเปิดสั่งแล้วได้แนวใดเดี๋ยวมันจะเขียนมาเด้อ
นึกว่าแม่เตยกลับแล้วพุ่นน่ะบ่แล้ว
Volgens mij wij niks.
ฮะ
เออมาม่าฮับจะไลฟ์เกนไป Nang Mew Channel ลูกคอมอืม
Wat zeg je?
Heb ik een meloen?
น้องกัน
ฉันก็บ่ได้กินนะคะของครัวได้ไหม
Ja, ik wel.
<laughs>
Maar hebben jullie niks.
จักสิว่าจำได้เนาะไม่ ได้
Hebben jullie niks meer, wij al.
เห็นบ่ เห็นบ่น้องลูกเคยเห็นบ่เห็นบ่
อุ้ย ฉันคิดว่าได้กินแล้วกัน
Ja, dat wel. Uh,
เคยตั้งชื่อก่อนเลยตั้งตั้งแล้วเอาน้องแตนนี่เป็นอันนี้น้องแม่อยู่ได้เห็นบ่
มาสร้างว่าเนี่ย เออเป็นอันนี้เด้อ
อืม
Oh, oh,
ถามได้ตลอดกาลนี่นี่
oh,
แอดมินน้องแม่ได้เนี่ยน้องแตนนี่ก็ได้
ja. Ja, hier is al een bord hier.
เคยตั้งก่อนขึ้นไล่
Ja, kan altijd wel doen.
เออ
บ่ฮู้ว่าตั้งแบบใดล่ะ
Ja. Nee, je kunt slang rondkijken wat en ja, dat kan lopen lopen.
ก็คือคือตั้งแบบปกตินั่นล่ะคือเฮาโหลดคลิปมันล่ะ
Toch hier die ballen die diepe steeds niet.
แต่ว่าบ่ได้เข้าไปกดหม่องใดหม่องใดเด้
Ja, hier de fles.
ก็ไม่ได้ไล่ตรงหน้าแล้วเนาะ
เออลืมนะบ่แม่นตอนนั้นไล่มันบ่ทันได้อันนี้เด้
Is een
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกมั้ง
อืม
Je weet het.
มันก็ไล่พิเศษเนาะ
เอาแม่คือบ่เห็นไล่ออกแล้วมาเข้าไม้บ่เห็นไล่เลยบัดนี้
เออ
บ่เห็น
Steven sloten
คนพิมพ์เลย
Zijn zes hengels maken daar voor
น้องไปถามมาเบิ่งอันนี้
Kan het
นี่เด้
เดนิสเจซี่ Hi Jessica Hi Dennis
ป้าป๋านำบ่แม่นบ่
ไหน
ทิมแอนปะป๋า
ทิมทิมปะปา เนาะเอาเป็นเขียนมาว่าทิมทิมกับพ่อยังอยู่อันน้ำอยู่ทะเล
อ๋อ
อ่า ไม่เป็นไรลูกหนูดูแม่ก็พอ
อ่าน
โตเต่าเกณฑ์เดนนี่ตาเต่าเมนนี่คุณเด่นตา กดไล่เด้อจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมจ้ากระทืบไล่ให้นำเด้อจ้า ผู้ลางคนตอนนี้อ่า ไล่สดไปแค่ขีตีนไปเด้อค่ะแค่กี่เล็บค่ะ
เจ็บเด้อเจ็บ
แม่นเดี๋ยวนี้เห็นบ่
เออทิมมีมาแล้วเด้อนะ
เดนนี่เดนนี่ <laughs> ฉันบอกกับพี่ทิมไปเล่นน้ำอยู่ลูกแตน
น้อง พี่ทิมนี่เด้อพี่ทิมมาแล้วนี่เด้อแม่ทิมมาแล้วน้องทิมน้องทิม
ไหน นี่ดิ
มาแม่
ว่าอ๋อทิมอะไรบ่ให้ทิมี่ กดกดหกอย่าเอาโป้ลงนะเอานี่ขึ้น
เกิดแล้ว
เห็นบอลน้องแตนที่มีมาแล้วทักที่มีแม่แตนเห็นบอ
น้องทิมมามาน้องทิมมาเลยมานั่งไลฟ์สดมา
ที่มีเห็นไหมแตนกนิกาน่ะที่ชิปเชฟาชัดแตนกนิกาลิติเชื้อในเฟา ซักฮัลโหลชัด หนูจีบเลยลูกจีบพี่แตนเลย
พี่แมวชงคืนแล้ว
<laughs> พี่แมวไม่เอาแล้วพี่แมวบอกทิมมี่ดื้อ
ไม่ได้ดื้อ ทิมมันนะมันนะ
<laughs> จิ้มอยู่แล้วยังไง ไอ้ใบอีกไอ้ใบอยู่ใสเนี่ยไอ้ใบเนี่ย
พี่ใบนอนคิดว่านะ
ใบนอนเอ้ย
บ้านพี่ใบมันคำมัน
เออมันคนละเวลาก็เฮาเนาะ ม้วนม้วนลูกแตนมือฟังเที่ยงก็ไปกินไอซ์คาเฟ่เนาะแล้วก็ไปกินขนมปังอันนี้แซ่บ
ออสเตรีย
เพิ่นให้กินแล้วเพิ่นแนมสายตาเพิ่นแม่โพดไม่ได้เฟซเนาะจ้องว่าสิบอกว่าแซ่บบ่แซ่บ คือสายตาบอกตอบดีๆนะแม่นะแม่ก็บอกแซ่บจ้ะลูกถามว่าจังได๋แซ่บ
ไล่คนอีสาน
ไล่ก็ดิฉาเฉยๆเออ
ไลฟ์นี้ไลฟ์พิเศษนะคะไลฟ์
เพื่อนน่ะ ไลฟ์พิเศษค่ะ
ไลฟ์พิเศษค่ะมีคนพิเศษมาในบ้านน้องแมวเนาะ
แอนมือ
กันเลยแบบอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเราได้โอกาสนะคะ
ฝากเนื้อ
มิตรภาพดีๆนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวจ้ะอาต่อยคุณพาเจ้าหนึ่งสิบสี่จ้ะ
ฝาก กระทืบได้กระทืบเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้น้องแม่กระทืบไปหลายรอบ
กระทืบกระทืบไลค์ และอย่าลืมมากระทืบไลค์ให้ Nang Mew Channel สิบห้านำด้วยจ้ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆทุกคนนะคะนะ นั่นแหละ
ไปสิขามาแล้วอย่าลืมได้จ้ะกดไลค์ให้นำจ้า
จ้าผู้ใดแน่เราก็หัวอะไร
จ้าผู้ใดแน่แหละเอ้าแม่ต่อยกับผู้นึงแหละอะ
อยากเห็นผู้บ่าวปะ ผู้บ่าวนั่งอยู่พูนสองคน
หันไปเห็นแม่ผู้บ่าวน่ะ
โสดนะค่ะโสดกดแล้วจ้านะ
โสด
พูนเขานั่งกินอันผลไม้อยู่ อ้วนอ้วนน้องแตนเอ้ยถ้ากันอูดอยู่ไหนกันไม่ต่อย
ผู้ใดเว้าเรื่องอ้วนนี่เครียดแห้งเด้อ
กดแล้วจ้านะน้องแตน น้องแตนสบายดีบ่
ขอบคุณค่ะ
น้องแตนสบายดีไหมคะ
Een halve dollar niet.
Ik ben blij dat het niet meer zo warm is.
ฮ้อนแห้งมื้อนี้สี่สิบองศาพุ่น
eenentwintig
ที่ที่บอกมือ
eenentwintig, tweeëntwintig graden.
บ่บ่ถึง
Maar dat blijft
เพิ่นบุญบ่ถึงเพิ่นดอกผู้บ่าวนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ ผู้บ่าวดื้อดื้อเด้อ
ผู้บ่าวดื้อ
ผู้บ่าวดื้อแห้ง แม่มาย่างครับ
ดื้อ คิดฮอดคิดฮอดน้องแตนคิดฮอดคิดฮอด
Dan vijfentwintig, drieëntwintig, drieëntwintig. Ai.
ออกมานั่งข้างนอกกันได้นี่มันบ่มันเสถียรบ่เสถียรก็บ่ฮู้เด้อนี่
Ja, die zo op
บ่ อันนี้นะ
เสถียรอยู่
ชัดบ่ชัดบ่ฮู้ชัดบ่
มันชัดบ่น้องน้องแตนภาพชัดบ่
ชัดบ่ ภาพสวยไหม
แม่ออกมางามคือกะบ่แม่ออกมางามบ่ ทารองพื้นสองอันเด้อเด้อ
นะ บ่ชัดว่าซั่นน้องแตนว่า
บ่
ภาพบ่ชัดแต่ มันเป็นจังไดน้องแตนมันเบลอบ่เบลอมันเบลอเบลอบ่
บ่ ใส่
Oh, hier geeft één komma acht aan. Oh, maar dan geeft er meer regen aan. Zie je dat?
บุญถึงเพิ่นดอกคูบาว
บุญบ่ถึง
บุญบ่ถึงเพิ่นดอกคูบาวภาพบ่ชัดเฮ็ดจังไดมันจะติดชัดบัดนี้
Woensdag.
เออ
เฮาแหแหงนใหม่บ่
Oh, hier
เบลอเบลอว่าซั่นน้องแตนว่าเอ้ามันคือเบลอ
บ่ เบอร์ เออแม่ในของแม่ก็บ่ เบอร์นี่บ่
Nou, dan moet misschien wel volgende week moet ik dertig graden aan.
แม่เบิ่งบ่ เบอร์ เออมันเบอร์อีหลีแหละ คือ
อ้าวมันคือเบลอ
มันอยู่กับหน้าจอบ่เพราะว่าเฮาถ่าย
Hier voor september.
TikTok กันกับเบอร์
แม่นบ่
ขยับแสงบ่ นี่เดี๋ยวมันยังเบอร์นิดๆย่านมันเป็นน้ำเน็ตนั่นแหละ
เป็นน้ำเน็ตว่าซั่นน้องแตนว่า
September.
กระเบิ่งไปโลดลูกหลา
เนาะ
มีการบังคับให้เขาเบิ่งอีกเด้บัดนี้
แม่บ่ได้
Hans.
บ่ชัดก็ต้อง
vijf september, dertig graden.
เบิ่ง
Dat is warm.
น้อง
ไปใส่กับอ๋อเขาเริ่มสิเขานอนกันแล้ว หนูหน้ากับไปอันตีกบอยู่บ่จ๊ะหรือไปสามเดือนอยู่ไสหนูหน้าเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแตนเอิ้นยัง
หนูหน้าอันไอ้แตนบอกเอิ้น แล้ว
Ja, geloof ik dat hier
เห็นบ่
จ้าเอิ้นแล้ว
dertig graden volgende week, vijf september. vijf september, dertig graden.
ให้
น่ะ ก็มีแต่เฮาเบิ่งกันเองแล้วแหละบัดนี้
เท่านั้นตัว
เพิ่นเฝ้าสาวอยู่ ไปเอิ้นมาสาวใดอีใดไปเฝ้าอีใด
En dan ga ik niet ergens lang
<laughs>
เพิ่นไปเฝ้าผู้สาวอยู่
ไปเฝ้าผู้สาวผู้ใด
ไปเอิ้นแล้วน้องแตนนะไปเอิ้นแล้วว่าซั่นน้องแตนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตามเนี่ยมันหมุนมันหมุนในของแม่มันหมุนของลูกหลานหมุนบ่
บ่หมุน
บ่หมุนเนาะของแม่มันเน็ตบ่ดีบ่นี่
Je denkt dat je alles allemaal ergens wel, zo
มาให้สิเข้าไปข้างใน
Hoezo, hè?
แค่ขยับมือก่อนอ๋อน้องสิเล่นน้ำบ่
เออ
ง่ายบ่เอาเอาเอาแต่ลูกสะดวกเด้อ
บ่
Dat kunt je nou,
ข้างในก็ได้
นี่เด้
dat komt je aan. Dat kunt je aan.
บ่ได้สวัสดีครับโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยอ่าต่อยมาแล้ว
Ergens terug in Aken.
<laughs> สวัสดีจ้า
น้องแม่ นะสวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย
En hier is wel weer.
โอ้ยเดี๋ยวสวัสดีงามๆกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวคือ เอ็น เค
เอ็นเคจักผู้ใดโอ้ยเอ็นใหญ่นะบ่ เอ็นเค เอ็นเคเห็นหยัง เอ็นเคนี่มันไผนี่ โอ้ย เดี๋ยว
Die moeten, die moeten
สวัสดีครับ
บ้านละออชีวิต
อาต้อย
บ้า
Als je
เมื่อยเมื่อย
kunt altijd
น้องแม่แห่แห่แห่สันทุกคนด้วยครับ
Je kunt rood, smal rood,
บ้านละออ อ๋อไปเฝ้ายายละออ
อ๋อ
Nee, zelden
นะ
น้องแตนมาจู่ๆเพิ่นว่า
Ook
เพิ่นบ่ให้น้องแตนเว้า
ไปไปเฝ้ายายละออว่าเป็นหยังดอก
อืม
เออ
Ja.
เฝ้ายายละออโอเคอยู่เพราะว่ายายละออรู้จักกัน
รุ่นนี้ สิบอกให้รุ่นนี้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะคะเดี๋ยวบอก
แม่น กระพริบผึบๆค่ะ อาเอาติล่ะ
Een
มีการจุปากห้ามผู้นั้นผู้นี้
Wij ergens een
ในไลฟ์สดเนาะ
een op kop.
หนูนานี่มักผู้เฒ่าสาวๆบ่ไปเฝ้าดอก เฝ้าแต่ผู้เฒ่าจักเป็นอิหยังเห็นไปช่องใดนะถ้ามีอายุแน่เฝ้าเลย
แม่นบ่
แม่นสาวๆบ่ค่อยเฝ้าน้องนุ่งบ่ค่อยเฝ้า
เขาสิใส่เต็มที่เด้อสิบอกให้เพราะเขาเขาอั่นฝนเขียวว่าอยากให้
แม่น คันแขวคักถ้าผู้เฒ่าผู้ใดแน่เหนียงยานแน่นั่นเฝ้าเฝ้าอีหลีมัก
สิบอกให้นะแม่บ่ได้ฟ้องนะสิบอกให้แบบเว้าให้ฟังซื่อๆนะ
แม่น แล้วดันยามไปเฝ้าก็ไปเฝ้าช่องที่แม่มักไปแอบอ่าเฝ้าเขาเงียบๆน่ะเจอ
อาต้อยโอ๊ยเนาะว่าซั่นน้องแตนหัวเราะมา
ก็ยังว่าว่าชาติที่แล้วน่ะทำบุญด้วยดอกไม้เหี่ยวเนาะ
<laughs> ได้ยินไหมบ่บ่บ่ได้ฟ้องบ่ได้ฟ้องนะแม่บ่เคยฟ้องเลยนะแม่บอกให้เราฟังซื่อๆ
เออแม่น หนูนาไปเปิดเพลงนี่ฟังเด้อมักสาวเฒ่านั่นน่ะไปเปิดฟัง
Hier zesentwintig. Die deur dicht!
ปล่อย ปล่อยให้ฟังซื่อๆไง
แต่มีอีกช่องหนึ่งแม่ยังคือคือชื่อช่องบ่ออกไลฟ์สดนี่เฝ้าเขาเลย
บ่แม่นบ่แม่นโอ๊ยน่ะมันบ่แม่นเพิ่นว่ามันบ่แม่น
บ่แม่นจั่งใดเห็นกับตาสิเดี๋ยวมื้อหลังสิก๊อบให้เบิ่งสิแคปมาให้เบิ่ง
ว่าแล้วว่าแล้ว
สาวกว่าเรางามกว่าเราบ่ว่าดอกหนูนาขี้เหร่กว่าเราเฒ่ากว่าเรานี่ติล่ะเจ็บใจหลายเนาะโอ๊ยหยังเนี่ยหนูนามันบ่แม่นบ่แม่นจั่งใดเห็นอีหลีลูกหล่ะ
เดี๋ยวสิไป สิไปเก็บหมากแอปเปิลมาให้กิน
อุ๊ยแอปเปิลต้องเอามาอื้อหืออื้อฮือ
เอามันหมุนบ่หมุนบ่
ตำๆแซ่บๆมันหมุนบ่มันเน็ตมันก็ดีอยู่แล้วนี่อันนี้บ่หมุนเดะล่ะ
บ่หมุน
แต่มันช้าๆแต่มันสิค้างแม่นอยู่มันสินิดๆ
Ja, daar zit niet
มีการปิดปากพู้นน่ะอุ๊ยบ่ต้องเลยบ่ต้องเลย เอ็น เค นี่ เอ็น เค หมายความว่าอะไรหนูนาเขียนมา เอ็น เค เนี่ย
อนุการ
อ๋อหนูกัน
เพิ่นชื่อหนูการ
อ๋ออ๋อคือตัวย่อเพิ่นอ๋อ เอ็น เค
เพิ่นน่ะ
ไอ้ใบนี่นอนแล้วไอ้ใบนอนเพราะว่างั้นยังเห็นมาคอมเมนต์อยู่เลยเนาะในเฟซเนาะ
สิไปน่ะ แม่นเออน้องแนทเด้
หนูหนูนาเมื่อวานไปกินข้าวเด้อไปสั่งสเต็กเนื้อ
อาๆๆเพิ่นสิฟ้องเพิ่นสิฟ้อง
ถูกใจแซ่บเลียจานค่ะโอ้ยแซ่บหลาย
มีเหล้าขาวบ่
เออละเหล้าขาวนั่น
มี
Er zijn er al veel buiten die
มีคนบอกเด้ออยู่อันเยอรมันเหล้าขาวมันบ่แซ่บอยู่นี่แซ่บแล้วเหล้าขาวฟรีเนาะ <chuckles> บ่หมุนดอกครับตอนนี้หัวผมละหมุน <laughs>
vijfhonderd jaar geleden.
หนูนาหูบาต้อยออกไปกินอาหารฮอลแลนด์เองบ่นั่งแม่บ่ได้ไปนำเนาะไปกับคุณลุง ไปสั่งอาหารฮอลแลนด์คือว่าได้กินฮอลแลนด์เต็มที่แบบพิตาจิ้มฮู้บ่มาฮอดก็บ่ยังบ่ได้เอะใจคือว่าเป็น
ปิ้งไก่
ไก่สเต็กเออเฮาบ่เป็นไก่สเต็กกัดเข้าปาก โอ้ยไก่สเต็กบ้านเฮามันบ่น่าน่าสิเอะใจเห็นใบตองหรอกเนาะลูก
บ่แม่น
มันมีใบตองมานำ
ไก่ห่อใบตอง
เขาห่อข้าวเกรียบไว้
ก็นั่นแหละไก่ห่อใบตอง
เออ แต่ว่าบ่ใบตองมันห่อแต่อันข้าวเกรียบ
น่าเสีย
ข้าวเกรียบขาว สั่งเป็นสเต็กไก่มากินเต้ยอุ้ยภูมิใจกำลังแบบสิคุยแหละว่าได้กินอาหารฮอลแลนด์เนาะโอ้ยสเต็กไก่บ้านเฮาล่ะแต่มันขึ้นอาหารแซ่บ
โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแปดแปดล้านคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีสุขุมสุขคนด้วยจ้ะ รักไผแน่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สวัสดีเด้อเพื่อนๆจ้าสวัสดีทุกผู้ทุกคนเลย ฮักทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า
น้องแตนปั่นหัว ถึงน้องแตนกับน้องแม่ปั่น บ่ได้ปั่น อันแต่ว่าอะไรนี่ปีหน้า อันเขียนเข้ามาล้างไม่แน่อัน เขาเปิดเปิดสั่งอัน ไล่ได้เปิดบ่เป็นแหมนี่อันนี้แหม
ก็สิเปิดได้เนาะลูกหลานเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นแหมลืมไปแล้วแหม นั่นมาลืมแหม
เออ
เฮ็ดเฮ็ดจังไดแหม
ธรรมชาติแห้งๆเด้ออยู่บ้าน Nang Mew เนี่ย
ไก่ใสสิห่อใบตองได้ค่ะน้องแม่มีแต่ตองนะห่อ
<laughs> กวนหนูน่ากวน หนูน่าเอาไว้
หนึ่งดอกนะ
หนึ่งดอกจดไว้
จดจด
จดไว้หนึ่งดอกหนึ่งดอกจดไว้ก่อน จดเก็บไปก่อนเดี๋ยวให้ให้อันมือใดก่อนเนาะให้เพิ่นขึ้นไล่สดก่อนเฮาสิไป ไล่สดมือใดก่อน
ปีหน้าคืนเด้อจักมื้อเด้อสิเข้าไปแย่
แม่น
ไปแห่
แต่อย่าไล่สดยาวหลายเด้อเอาแค่พ่อหอมปากหอมคอสงสารคนเป่าแน่
เอาพ่อแต่เห็นคน
แมนพ่อมวนแมน
เอาแต่ละที่นะ
คือเฮาคือเฮาไล่สดมือนี่ก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ไปโลด
สี่ชั่วโมงเด้อมื้อนี้บ่นานเลยนิดเดียว
แม่น
เอาสั้นๆเลยประมาณสี่ชั่วโมง
คนงามไล่สดน่ะเบิ่งยาวโลดถ้าอันคนขี้ให้ไล่สดน่ะแป๊บเดียวออกโลดหนูหน้า
ชึงชึงโปง
จึงจึงโป้งจึงเดี๋ยวสิเต้นให้เบิ่งจึงโป้งจึง หนูหน้าเอ้ยมาเจออันนี้ เอียงละน้ำน้ำอ่าแบล็คเบอร์รี่เอียงบลูเบอร์รี่ แซ่บขนาดบลูเบอร์รี่
ไปซื้อมาเลยเด้
แซ่บ
ไปซื้อมาแล้วมื้อนี้พากันไปซื้อมาแล้วลังนึง
ได้กลับไปดื่มเยอรมันแล้วหนึ่งลังแล้วสิไปดื่มโชว์ในไลฟ์สดจึงถึงโป๊ะจึงว่าสำหรับเบิ้งนี่เนี่ยโซ่กล้ามเนี่ย ดูกล้าม
โอ้ย รุ่นนี้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะคะ
แม่น
รุ่นนี้รุ่นบึกบึนค่ะ ทับที่เดียวข้อหักอะ
ขึ้นฮอดนะ ที่ไหนไปเมืองไทยกันไปเจอกัน เหลือหกท่านจ้า
ค่ะ
พิมพ์โป๊ะ
เข้ามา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 
มามาเล่เข้ามาเด้อถ้ามือนี่ถ้าคนเขามาบึงถึงหาสิบคนเนาะ
ประสานขึ้นหา แม่น
Nang Mew ก็อาต่อยสิเต้นจำบะโชว์จ้านี่มีเสาอยู่นี่พอดี
สัมผัสเป็นไง
เพราะจำบะก็รูดเสานะ ไอ้แมวน่าไอ้แมวโบจักจำบะ เต้นจำบะน่ะ กะจำบะจำบะแล้ว
จะมาคืออย่าง
จำบะคือหยังหนูหน้าพิมพ์กับมาอะไรคือจำบะเนาะอย่าหนีไปใส่เด้อหนูหน้าเฝ้า แต่หนูหน้าไปไปเฝ้าอันยายละออไปจะเฝ้าอยู่ดอก ยายละอออัน คิดว่าหลานเพิ่นออกมันมวนน่ะ
Politie, let op, weg. Politie helikopter. Politie helikopter,
เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
คนยาวหาเลย
Ja, ik denk jou.
คนยาวหา
นี่หนูหน้าหายหนูหน้าหาย หนีไปใส่เฝ้ามาเด้อหนูหน้าเด้อ
ที่หน้าไปเสย
หน้าหายแล้ว
Wat wat
หรือว่าเขียนอันนี้ก็มาเออลูกหลานหลังบ้านบ่
บ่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 เห็นบ่มี
หนูหน้าหายหนูหน้าหายเดี๋ยว
บ่ได้เปิดเด้อบ่ได้เปิดบ่เป็นหยังนะ
เออที่หลังได้ได้บ่เป็นหยัง
ไอ้ก็สิมาเบิ่งเฮา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมีคนมาเบิ่งอยู่ดีแหละเดี๋ยวแม่จะคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวก็สิอาต้อยสิมาบ่อยฟังเด้อบ้านแรกเด้อสิมาถึงบ้าน Nang Mew
อ่ะมามา
อาต้อยประทับใจหลายจะลงจากรถมาคุณลูกใส่กระโปรงงามๆกับคุณลูกเขยและก็หลาน
เอารับตอนรับนะตอนรับ
มารับถึงหน้ารถแต่บอกแล้วเอากฐินมาให้ต้นบักใหญ่หนึ่งให้ฟ้อนฮับต้นกฐิน เพิ่นกับนิดเดียวจ้ะแต่ว่าความประทับใจครอบครัว
อ๋อ
Nang Mew น่าฮักทุกคนทั้งลูกทั้งแฟนเพิ่นจ้ะไปไสนี่คือ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ
คือหูจักกันมาสิบกว่าปีแล้วเด้ออันนี้อาต้อยบอกจากใจเลยคุณพ่อเนาะคุณลุงน้องทิมน้องแดนนี่ชมทุกคนเลยว่าบ่คิดว่าครอบครัว Nang Mew สิน่าฮักและเขาก็ครอบครัวอาต้อยได้นะนะคือเท่าที่อาต้อยคิด
เป็นบ้าๆจังซี่แม่น
ปวงกับปวงมาเจอกันครอบครัวปวงน้องทิมกับ เขาก็แฟนน้องแมวได้เพราะว่า
ปลูกบวง
มักดื่มคือกันสายดื่มคือกัน
เออปลูกบวงแม่นบ่
แมนแมนเล่เข้ามาครับเล่เข้ามาของดีมีวันนี้วันเดียวถ้าท่านบ้านท่านจะเสียใจอีกนานอี
แม่น บ่มีได้มื้อนี้ได้เดี๋ยวแม่ต้อยก็กลับแล้วเนาะ
วันนี้วันเดียวอีหลีเพราะว่าเดี๋ยวอีกบ่จักมือกับเมื่อแล้ว
มื้อวันเสาร์แล้วก็กลับแล้ว
จ้าเสาร์อาทิตย์ก็กลับแล้วจ้า
มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยแล้วพักเอา
ประทับใจตอนแรกว่าสิโอ้ยบ่แน่คุณพ่ออาจจะอยู่ถึงวันอาทิตย์พุ่นแหละเมื่อวานก็ไปกินข้าววันใดก็ไปสิไปฟังเพลงเนาะไปนั่งดื่มฟังเพลงเด็กน้อยเข้ากันได้ดีมากเลย
แม่น เห็นบ่
ม่วนกันเนาะ
แม่นค่ะ
คือสองขั้วคือขวบ
เมื่อวานนี่มีดนตรี
ขั้วบวกกับขั้วลบมันมาเจอกันเนาะ
แม่น
โบย เลิศค่ะ
<laughs>
น้องแมวตาหักอยู่แล้ว ข้าสั่นผมสิฮักสิครับ บ่ต้องมาหักเลยไปมักถึงผู้สาวเฒ่าดาบรีบๆผุนไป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  ไปไป
Ja.
บ่ต้องเลย
พี่
Boer blijven, dan
พี่บอกฮักกลางอากาศจังซี่มันผิดกฎหมายบ่เหรอ
บ่ผิดหูอยู่
บ่ผิดบ่
ก็หนูหน้าแอบรักน้องแมวตั้งนานแม่บอกอยู่
อ้าวติ
จ้ะ
อ๋อบ่ฮู้นั่น
เห็นบ่หนูหน้าบอกคนเพิ่นบ่เชื่อ
ไปแอบเฮ็ดหยังคือบ่เปิดเปิดเผยไปโลด
แอบฮักตั้งนานแล้ว
แอบเฮ็ดหยังคือบ่เปิดเผย
แม่น พอน้องแมวบ่เล่นน้ำกะหารไปหาทางอื่นอ้อมผุนไปเฝ้า ไปเกาะก็ไปเกาะค่อยเอ๊ะใครจะมองสบตาฉันหนาน่ะนะ
เออแม่น
แต่ผลสุดท้าย
เพิ่นคือแอบคือจั่งตัวบักใหญ่หนึ่งคือสิแอบคือสิแอบมิด
อยากอาย แอบ แอบยังไงล่ะแม่
Ja,
แอบจังได้มามีแอบแอบมักน้องแมวก็ทำท่าไปคุยช่องนั้นช่องนี้เล่นๆเออมักเขาก็บอก
พี่ดา คือไปแอบหักคือคือบ่เปิดเผยแอบบ่มิดดอกจั่งใดก็แบบ
แมน แมน
Ja, ik kan niet meer waarom vind ik.
วะวะ
Cola van. Gewoon hier wat drinken halen voor jullie.
อ๋อ
สุทธิชา
ถูก
Channel สวัสดีจ้าสุทธิชา Channel อ่า
สุทธิศักดิ์พี่อันพี่เอ่อพี่บุญมี สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่แม่นบ่สุทธิศักดิ์
สุทธิชาแม่ว่าแมนนะเออมีบ่หรือสุทธิชา
กับพี่บุญมีเอาว่าบ่แม่นบ่
จากแมนบอแมนบอเอาพิมพ์เข้ามานะจ้ะดีจ้านางแมว
สุทธิศักดิ์อ้าวแม่พี่บุญมี
สุทธิชา แมนล่ะล่ะ
พี่บุญมีอันสุทธิ
แม่หูจักบ่
ผู้ชิตาแม่นบ่
แม่หูจักบ่
แม่นช่องของพี่บ่แม่นอันเดียวกันกับนางแม่เด้
นี่ภาพ บ่นั่นเห็นบ่เห็นบ่ไปหาแค่แป๊บเดียว มาหวงใส่ผมเลยบัดนี้ ไปไปกลับกลับกลับอาต้อยบอกกลับหนูหน้ามีปัญหาอย่างบ่มามาแน่จริงมา
พากันเฮ็ด พากันเฮ็ดหยังกันเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ
มา มามาหนูหน้ามาหนูหน้ามันเขียนว่า